มาพูดคำเดิมๆซ้ำๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเราเนี่ย ญาติโยมทุกๆคนหรือหลายๆคนที่มีความคิดอย่างนี้ หลายคนเลยแหละส่วนมากด้วย ทำไมชาวพุทธทุกวันนี้ทำไมศาสนาพุทธทุกวันนี้ทำไม พระพุทธศาสนาอะไรเรามันถึงเป็นอย่างนี้ในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพระที่ทำตัวไม่ดีนู่นนี่นั่น ชาวพุทธมาทะเลาะกันเอง นั่นนี่นี่นั่นพระนู่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่ทำไมทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ ตัดออกได้ไหมคำว่า ทำไม ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ นะ ตัดทิ้งได้เลยคำว่า ทำไมทุกวันนี้เป็นอย่างนี้นะ ทำไมถึงให้ตัดทิ้งนะ โอ้นานๆมีรถมาทีนะ ทำไมให้ตัดทิ้ง ก็เพราะว่า มันไม่ได้เป็นแค่ในยุคนี้ นะมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะทั้งสังฆเพศสงฆ์ทะเลาะกันทั้งสงฆ์ทะเลาะกันเองภายในศึกภายในศึกภายนอก ทั้งฆราวาส ฟาดกับสงฆ์ทั้งอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นแล้ว ทำใจว่ามันต้องเป็นไปอย่างนั้นมันเป็นไปตามธรรมเป็นไปตามกรรม นะมันก็เป็นอย่างนี้นะ นะ ก็ต้องยังไงอ่ะ พุทธภาษิตบทนี้ก็ยังใช้ได้เสมอแม้ว่าจะเป็นพุทธภาษิตที่ มีมานานแล้ว 2,000 กว่าปีหรือแต่งใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่คำว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ของทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นกฎไตรลักษณ์นะอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้แต่ตัวพุทธศาสนาเอง นะ <coughs> นะ เพราะฉะนั้นเลิกใช้คำว่าทำไมทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้งี้นั่นนั่นนั่นนี่นี่นั่นนะ มันไม่ใช่แค่ทุกวันนี้เข้าใจใหม่และศึกษาเข้ามาศึกษาด้วยนะ ที่พูดไปเนี่ยก็ให้โยมไปศึกษา ให้โยมกลับไปศึกษาทบทวนนะ ในพระพุทธศาสนา นะเกิดมา ตั้งแต่แต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคก็มีเหตุการณ์ที่แตกต่างกันนะ ศึกภายนอกศึกภายในศึกภายในก็คือสงฆ์กับสงฆ์ ศึกภายนอกก็คือ ฆราวาสกับฆราวาสหรือฆราวาสกับสงฆ์ มีมาอย่างนี้ ทุกๆสมัยนะ ไปศึกษาดูดีๆ แล้วจะรู้ แล้วเราจะเลิกคิดคำว่าทำไมทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ <laughs> มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ทุกวันนี้ มันเป็นมาเรื่อยๆ เป็นมาตั้งแต่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นู่นน่ะ นะ ไปศึกษาดูนะ แล้วมันก็เป็นมาอย่างนี้ ถึงแม้เราจะ วางใจให้เป็นกลาง มัชฌิมาปฏิปทา หรือ ยกพุทธภาษิตขึ้นมาว่ากัมมุนาวัตติโลโก แต่อาตมาก็แอบอายศาสนาอื่นเหมือนกันนะบางทีนะ มีไหม <laughs> อายกมุสลิมอิสลามอะไรเงี้ยนะ เขามาทะเลาะกันเรื่องอัลเลาะห์อะไรนะเขาอาจจะมีแต่มันก็ไม่ค่อยใหญ่โตอะไรขนาดเนี้ยเขาคุยกันเข้าใจไหมเขาคุยกันแล้วเขา คุยกันในเมื่อมีศาสดาองค์เดียวกัน ศาสนาเดียวกันเขาก็น่าจะคุยกันแล้วก็ รู้เรื่อง ไม่ต้องมาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เอากฎหมายทางบ้านเมืองไปจัดการอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางทีนะ นี่เขาขนาดศาสนาอื่นเขายังมีความเมตตานะมีพรหมวิหารสี่นั่นคือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่พุทธกับพุทธกันเองนะบางที่บางกรณี ทุกวันนี้มันก็ <laughs> เป็นอย่างนี้เหมือนกัน คงไม่มีใครมาแย่งอัลเลาะห์พูดไว้อย่างนี้อัลเลาะห์พูดไว้อย่างนั้น อะไรนบีอะไรเงี้ย พูด อย่างนี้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 เขาอาจจะมีเถียงกันเหมือนโต้วาทีโต้วาทะทั่วๆไปแล้วเขาก็ จบลงด้วยการเข้าอกเข้าใจอาตมาคิดว่าอย่างนี้นะมันถึงไม่มีเขามาทะเลาะกันอย่างนี้อย่างเงี้ยเหมือนเราทุกวันเนี้ย สมัยพุทธกาลเหมือนกันก็ต้องมีการทะเลาะแต่ต้อง มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จบลงด้วยการคุยกันมีเมตตาต่อกัน สงฆ์ก็เหมือนกันสงฆ์พึงไม่เป็นศัตรูต่อผู้ใด และชาวพุทธทุกคนก็ต้องมีความเมตตา <laughs> มีจิตใจโอบอ้อมอารีอ่ะ เราอย่า ทะเลาะกันขายหน้าศาสนาอื่นเขา ศาสนาคริสต์อะไรเงี้ย แย่งพระเยซูอะไร ไม้กางเขนมันต้องมีลักษณะความกว้างความสูงอะไรยาวขนาดนี้ พระเยซูมีหน้าตาอย่างนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอาตมาก็พูดไปเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบคืออยากให้มองภาพได้ชัดอาตมาก็ไม่รู้ว่าศาสนาเขามันไม่ค่อยได้ไปศึกษาศาสนาเขานะ ถ้าพูดผิดพูดอะไรก็ขออภัยคือยกตัวอย่างมาให้ฟังว่า พระแม่อะไรเงี้ย พระเยซูตายในพ.ศ. นั้น อันที่คำสอนของใครของใคร ศาสนาอะไรยูดายนู่นนะ เอาไปเป็นโมเสส เอาไปเป็นอะไรนะ นะ แล้วมาเถียงกัน ชาวคริสต์เถียงกัน เกี่ยวกับพระเยซู เกี่ยวกับคำสอนคัมภีร์ไบเบิลอะไรเงี้ย แล้วก็มาเป็นเรื่องเป็นราวยก เป็นคดีคงคดีความ ฟาดฟันกันด้วยกฎหมาย เอาเป็นเอาตาย ไม่มีนะ คิดว่าเขาก็ ไอ้เรื่องเถียงกันภายในศาสนาก็คงมี แต่ก็คงจบด้วยการให้อภัย และมีความรักต่อกันนะ คิดว่า เนี่ย ไอ้ชาวพุทธเราเนี่ย ทำไมอ่ะ เราไปถืออัตตาตัวตน ไปยึดทิฏฐิ คิดว่าของกูตัวนี้ของกู กูเก่ง กูแข็งเว้ย กูต้องเอามันชนะมัน ไม่ลดลาวาศอก กูไม่เคยเกิดมาไม่เคยเป็นผู้แพ้อะไรอย่างเงี้ยนะเหรอ นั่นแหละเขาเรียกว่า ยึดมั่นถือมั่น ยึดอัตตาตัวตนคือมิจฉาทิฏฐิ มีความยังไงอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย คนอย่างเงี้ย ไปบวชทำไม ไปบวช บวชหลายๆครั้ง บวชและสึก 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 ไปปฏิบัติธรรมทำไม และมาบอกว่าเรารักศาสนาพุทธ ดูแลปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องใจตนเองก่อน โยมเอ้ย ใจเรา เรายังปรับปรุงให้มันเหมือนคนพุทธไม่ได้เลย ใจมันเหี้ยมโหดยังกับโจรนะ ยังกับเหี้ยมโหดเหมือนโจร เมื่อโจรที่ โจร ไอ้คำว่าเหี้ยมโหดเหมือนโจรนี่คือ ใจมันไม่อ่อน มันแข็งกระด้านเหมือนอะไรงั้นนะ ใจไม่อ่อนเนาะ ไม่ฟังใคร ไม่คุย ไม่เจรจา ไม่เอาเหตุผลมาคุยกัน แต่กูเอาเหตุผล ใช่ กูก็เอาเหตุผลประมาณนั้น เหตุผลของกู <laughs> คือกูไม่พอใจมึงอะ ประมาณนั้นอะ นี่คือเล่าให้ฟังโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงนะ เดี๋ยวมาแจ้งความอาตมาอีก มาฟ้องอาตมา แต่ฟ้องก็ไม่รู้จะฟ้องเอาอะไร มีแต่บาตรกับจีวรน่ะนะ ไม่มีอะไรให้โยมหรอก <coughs> นะ ดูทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ มันอายศาสนาอื่นเขาไหม ดูศาสนาอื่นเขาสิ มีแต่บอกว่าเราคนพุทธ เราศาสนาพุทธคือศาสนาแห่งปัญญา เราก็ลองดำรงชีวิตหรือลองใช้สติอย่างชาวพุทธ อย่างที่เราพูดว่าคนพุทธคือผู้มีปัญญา ศาสนาอื่นเขาขำอยู่ในใจแล้วมั้ง นี่หรือศาสนาแห่งปัญญา อาตมาอยากจะใช้คำแรงกว่านี้นะ แต่ เช้าๆ นี้ก็ อย่าเพิ่งใช้คำแรง <laughs> นะ เขายิ่งจะเป็นคดีคงคดีความอะไรกันอยู่นะ ทะเลาะกันเอง โอ้ อาตมาก็อยากจะให้รักกัน ให้สามารถสมัครสามัคคีกันนะ เอา แค่นี้แหละ เช้านี้ก็มีอะไร ก็ออกบิณฑบาต สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร